สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะทุกท่าน วันนี้ค่ะเก๋พาทุกท่านนะคะ มาชม ดอกหญ้าสวีทจัมโบ้ค่ะ เป็นหญ้าสวีทจัมโบ้อายุ 53 วันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ท่านไหนยังไม่เคยเห็นดอกหญ้าสวีทจัมโบ้มาดูเลยนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ ลักษณะหญ้าของ ลักษณะช่อดอกนะคะ ของหญ้าสวีทจัมโบ้ก็จะเป็นลักษณะช่อคล้ายๆดอกหญ้ากินนี่นะคะ ก็จะออกช่อ แล้วก็ ตัวบานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นแฉกๆออกช่อฉีกออกมาแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบเดียวกันกับ หญ้ากินนี่ค่ะ นี่จ้ากำลังออกดอกเลย ตัวนี้เก๋ก็จะเอาเมล็ดพันธุ์นะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เองค่ะ ข้อดีของหญ้าสวีทจัมโบ้อีกตัวหนึ่งก็คือเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยนะคะ เราสามารถ ลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์แค่ครั้งเดียวค่ะ หลังจากนั้นเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์เองได้นะคะ ถ้าท่านไหนจะทำเป็นธุรกิจ ก็น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่า เมล็ดใหญ่ค่ะพี่น้องดูค่ะ ตัวนี้ต้นที่สมบูรณ์หน่อยก็จะช่อใหญ่มากนะคะ ช่อใหญ่แล้วก็เมล็ดใหญ่ รู้สึกว่าจะมีน้ำหนักด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไม่กี่ช่อก็ได้กิโลหนึ่งนะคะนี่ เขาขายกันอยู่ที่กิโลละ120 บาทนะคะ เก๋ซื้อมากิโลละ120 บาทนี่ค่ะ แต่ของเก๋นี่คือ ยังไม่ จำหน่ายนะคะ ก็จะลองเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์เองค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเยอะยังไง เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะ ว่ามีแบ่งปันไหมนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูลักษณะดอก ของสวีทจัมโบ้ค่ะ ตัวนั้นคือกำลังจะบานนะคะ พอช่อตูมพี่น้องมาดูทางนี้ค่ะ ช่อตูมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอ้วนๆอย่างนี้ค่ะ นี่คือหญ้าที่จะออกดอกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลำต้นปกติขึ้นมานะคะ มีใบมีลำต้น ก็จะเป็นช่อดอกอ้วนๆตรงนี้ค่ะ นี่เหมือนดอกข้าวนี่ค่ะ พี่น้องประมาณนี้นะคะ อันนี้คือดอกที่ยังไม่บานค่ะ นี่สวีทจัมโบ้เริ่มออกดอก อยู่ที่อายุประมาณ 45 วันนะคะ 45 วันนี้เขาจะเริ่มตั้งท้องเล็กๆนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ 45 วันจะตั้งท้องประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหญ้าของเก๋มันเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะคะ ก็คือ ต้นที่ดินแน่นเป็นดิน รดน้ำเปียกเกินไปที่เก๋เจอปัญหานะคะ มันก็จะโตช้า พอโตช้ามันก็จะออกดอกช้าประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่งจะตั้งท้องนะคะนี่ ก็ถึงจะตั้งท้องค่ะพี่น้อง นี่นะคะ จะสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือยอด หญ้าจะไม่มียอดอ่อนนะคะ เขาจะสิ้นสุดอยู่ที่ใบสุดท้ายตรงนี้นะคะ แต่ถ้าตัวไหนไม่ตั้งท้อง เราสังเกตง่ายๆ นี่ค่ะ จะมียอดปลายแหลมๆออกมา มียอดเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือยังไม่ตั้งท้องนะคะ จะเห็นแตกต่างกันชัดเจน แล้วก็จะไม่อ้วนๆ ตรงปลายยอดตรงนี้ก็จะไม่อ้วนนะคะ แต่ตัวไหนที่ตั้งท้อง ตรงนี้ก็จะอ้วน แล้วตรงนี้ก็จะไม่มีใบเล็กๆนะคะ ปลายแหลมๆไม่มี อันนี้คือตั้งท้องแล้วค่ะ ก็เหลือไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ได้เลยนะคะ โซนนี้เก๋ก็ จะเอา ไม่เก็บให้วัวนะคะ ไม่ตัดให้น้องวัว เพราะว่าจะเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ ตอนนี้ก็คือ ปีหน้าเก๋ก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ ก็เอาไว้ ทำพันธุ์เองค่ะ อันนี้คือข้อดีของหญ้าสวีทจัมโบ้นะคะ เราลงทุนเมล็ดแค่ครั้งเดียวปีเดียวค่ะ หลังจากนั้นเราก็เก็บไว้เองได้ค่ะพี่น้องคะ ช่อดอกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะกำลังออกดอกเยอะเลย ก็จะออกดอกอยู่ที่ประมาณ 40-45 วันนะคะ เริ่มตั้งท้อง ตอนนี้ได้ 50 วันนะคะ 40 ถึง 45 วันก็ประมาณ 10 วันได้ค่ะ ก็จะเริ่มบานนะคะ ตั้งท้องได้ประมาณ 10 วันก็จะเริ่มบานแบบนี้นะคะ เท่านี้ หลังจากนั้นก็ค่อยแตกออกเป็นแฉกแบบนี้ค่ะ นะคะ โอเคค่ะพี่น้องทีนี้เรามาดูวิธีการดูแลนะคะ ช่อดอกของหญ้าสวีทจัมโบ้ค่ะ พี่น้องมาดูลักษณะนะคะหญ้าช่อนี้ค่ะ ตัวนี้จะไม่ค่อยสวยเหมือนเพื่อนนะคะ เนื่องจากว่า มีตัวตั๊กแตนนะคะ มากินนะคะ ตอนที่เขาตั้งท้อง ตั๊กแตนจะชอบกินในช่วงที่ ตั้งท้องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่ะพี่น้องตัวนี้แหละพอดีเลย นี่ ช่วงที่ออกช่อยังไม่บานแบบนี้นะคะอ้วนๆแบบนี้ คือใกล้จะออกช่อแล้วจะใกล้จะแตกออกมาแล้วตรงนี้นะคะตั๊กแตนจะมาเจาะกินตรงนี้ค่ะตั๊กแตนชอบดอก ของหญ้าสวีทจัมโบ้มากนะคะ ทุกท่านคะ เดี๋ยวเก๋จะเอาภาพให้ดูนะคะ นี่คือเป็นภาพที่เก๋ ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ ก็คือเก๋มาส่องจับเอาตั๊กแตนออกค่ะ ก็คือของเก๋นี่คือจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ เพราะว่ายังทยอย ตัดสวีทจัมโบ้นี้ให้น้องวัวอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ใช้สารเคมีในการไล่แมลงค่ะ ก็จะจับ ส่องไปนะคะ จับออกค่ะ ก็จะเริ่มมากินแล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เขาก็จะไต่มากินตรงนี้เรา จับออกเลยนะคะ ไม่ต้อง เก็บไว้ ให้เขามากัดแทะดอกสวีทจัมโบ้ของเราค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นการดูแล อย่างที่สองนะคะก็คือการเลือกใช้ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็คือเก๋ใช้ปุ๋ยตัวเดียวกันกับ หญ้ากินนี่นะคะ คือใช้ปุ๋ย เคมี สูตร 18 12 6 นะคะตาเด็กน้อยถือรวงข้าวนะคะ นี่ค่ะตาเด็กน้อยนะคะ หรือว่า ยี่ห้อ หัววัวคันไถนะคะ เก๋ใช้ปุ๋ยตัวเดียวกัน เพราะว่า เหตุผลที่ใช้ตัวเดียวกับหญ้ากินนี่เพราะว่ามันมีไนโตรเจน 18 ค่ะพี่น้องค่ะ ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใช่ไนโตรเจนไหมเนาะไม่ใช่ไนโตรเจนค่ะไนโตรเจนอยู่ที่ 12 นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปริมาณธาตุอาหารนะคะ อยู่ที่ 18 ค่ะไนโตรเจน 12 นะคะ ซึ่งถือว่าไนโตรเจนเยอะนะคะไนโตรเจนนี้จะช่วยบำรุงในเรื่องของ ผลนะคะเมล็ด แล้วก็ผลนะคะของดอกหญ้าค่ะ จะมีส่วนผสมของปุ๋ยหมากอยู่ ในตัวเยอะนะคะ สาเหตุที่เก๋ไม่ใช้ปุ๋ยหมากอย่างเดียวก็เพราะ ยังหญ้าของเรานะคะ ตัดออกไปมันจะมีตอสองค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชม ภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเรามาคุยกันต่อที่แปลงหญ้าเลยนะคะจะได้มองเห็นภาพนะคะสาเหตุที่เก๋ไม่ใช้ปุ๋ยหมากก็เนื่องจากว่า เก๋ไม่ได้แบ่ง ต้นสวีทจัมโบ้เป็นโซนนะคะก็คือ จะช่อไหนอ้วนๆนะคะ ต้นไหนที่ช่อใหญ่เก๋ค่อยเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะส่วนต้นไหนที่เป็นต้นเล็กเก๋ก็จะตัดให้น้องบัวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีตอหญ้านะคะ จะมีตอหญ้าที่เราตัดออกตรงนี้ค่ะ ซึ่งเขาต้องการธาตุอาหารสารอาหารที่บำรุงใบนะคะเพื่อแตกยอดออกมาใหม่นะคะ อันนี้เก๋ก็เลยใช้ปุ๋ยสูตรนี้ค่ะเพื่อที่จะให้เขาน่ะได้บำรุงทั้งดอกแล้วก็ใบนะคะก็เลยเลือกใช้หญ้าขออภัยเลือกใช้ปุ๋ย สูตรที่เป็นกลางๆนะคะไม่ใช่ปุ๋ยหมากอย่างเดียวค่ะ เพราะถ้าใช้ปุ๋ยหมากอย่างเดียวก็จะโตแต่หมากนะคะ ส่วนใบยอดใหม่ที่จะแตกออกมาก็ จะไม่เติบโตค่ะเก๋ก็เลยใช้แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ ตอสองนะคะก็เริ่ม ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันนี้ตัดวันที่ 19นะคะ ตัดวันที่19ค่ะ ตัดแบบสูงนะคะ อันนี้คือตัดแบบสูงนะคะ ก็คือ มันจะมีต้นเล็ก นี่ค่ะ มันจะมีต้นหญ้าที่ ต้นยังไม่แก่นะคะ เก๋ตัดวิธีต้นสูงตัดสูง เขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่รวดเร็วนะคะ นี่ นะคะ อย่างที่เก๋เคยบอกไปนะคะ วิธีการตัดคือเราตัดตามอายุของหญ้า ถ้าหญ้าที่มีอายุอ่อน ก็จะตัดอยู่ที่ ความยาวประมาณนี้นะคะ แตกยอดขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะ ก็คือหญ้าที่อายุ 30 วันค่ะ ตัดแบบนี้จะเหมาะมากนะคะ แตกยอดขึ้นมา อันนี้ตอ2ของเก๋ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ คาดว่าเดือนหนึ่งน่าจะได้ตัดอีกรอบนะคะ นี่ ตอ2นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยใช้ ปุ๋ยสูตร เร่งใบด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้เร่งดอกอย่างเดียวค่ะ โอเคนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็เราก็ได้เห็นดอกหญ้าของสวีทจัมโบ้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เก๋อยากให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ เราสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อหลายครั้งไม่ต้องซื้อทุกปีนะคะ เราก็เก็บ จากต้นที่เราปลูกเองนะคะ วันนี้ก็ เอามานำเสนอให้พี่น้องได้ เห็นได้รับทราบนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ปลูกค่ะ ก็ นี่ค่ะ ไป ศึกษามาแล้วนะคะ พี่น้องคะก็ดู จากเก๋นะคะ แล้วก็พิจารณาค่ะ ว่าสมควรปลูกหรือไม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาดูแค่ ใน ช่อดอกพาดูช่อดอกนะคะของสวีทจัมโบ้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเก๋จะมาเล่าให้ฟังในส่วนของ ข้อดีข้อเสียของสวีทจัมโบ้นะคะสวีทจัมโบ้ไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะคะ มีข้อเสียเช่นกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เก๋ก็ จะขอเป็นคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเผื่อพี่น้องมาดู ทีหลังนะคะ จะได้ค้นข้อมูลเจอง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าพูดต่อเนื่องกันแล้ว เวลาค้นหาข้อมูลมันก็จะ ไม่เจอนะคะ บางทีก็จำชื่อคลิปไม่ได้นะคะ เผื่อพี่น้องมาดูด้านหลัง ดูย้อนหลังนะคะ ก็จะขอแยกเป็นคลิปละเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าค่ะ เก๋จะมาเล่าให้ฟังว่าข้อดีข้อเสียของหญ้าสวีทจัมโบ้นี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็อย่าเพิ่งคาดหวังเต็ม 100% นะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาน้องไปแต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันในเนื้อหาของข้อดีข้อเสียของหญ้าสวีทจัมโบ้จ้า สำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ